พี่น้อง เอฟ ซี เพื่อนๆนกเขาใหญ่ทุกท่านเบิ่งเอา ชมเอานะครับ เจ้าอ่างตัวนี้มันโคตรทรหดเลยครับแมว ตะคุบเอาเจ้าขาฉีก หัวก็ หยองไปเลยเลยครับ บาดแผลเต็มตัว มันก็ยังคูใส่เพื่อนเฉยเลยนะครับมันอดทนทรหดจริงๆนะครับตัวนี้ โอ้โหยอมใจมันนะครับเพื่อนๆ สุดยอดจริงๆครับนกตัวเนี้ย นกตัวโปรดของพ่อใหญ่หมอลำนะครับ โอ้ยสุดรักสุดหวงแต่แมวก็เจ้ากรรมเหลือเกินนะครับ เอฟ ซี แมวเนี่ย มันไม่น่าจะมาทำ ผมเลยดูสิหางก็ออกหมด ขาฉีกครับขาฉีกแต่ไม่หัก เดินนี่เป๋เลยนะฮะนอนคูเลยนะครับไม่ต้องสนใจอะไรเลยครับ นอนเรียกนอนคูได้เฉยมันอดทนจริงๆ ดูนะว่าไม่เชื่อจะเอาไปเอาไปจดกับนกต่อตัวอื่นนะครับดูเอานะครับ มันจะขนาดไหน มันสู้เขาเฉยเลยฮะดูดิขามันฮะ เจ้าอ่างทรหด ใส่ฉายาให้มันใหม่แล้วครับไอ้อ่างทรหด สู้ไม่เลือก โอ้โห น่าสงสารมากครับผม โอ้โห มันสุดยอดเลยครับ ถึงจะเอี้ยวตัวไม่ได้มันก็สู้นะครับ สู้สุดๆไอ้นกตัวนี้มันโคตรมึนนะครับมึนจริงๆนะครับ ดูสิครับน่าสงสารมากเลย สุดยอดเลยครับ หายากมากแบบนี้ครับ ดูสนับปีกเขานะครับ หมานสุดๆนกตัวนี้ อายุสองปีแล้วนะครับ ปีกเนี่ยก็ โดนกัด หลุดออกหมดนะครับ ปลายปีกเง่าปีกนี่ก็ เป็นแผลนะครับเนี่ย มันยังสู้อยู่เฉยเลยนะฮะ ขาก็ยังไม่หายดี เพิ่งได้สี่ห้าวันเอง ดูดิ ดูดิ ดูลายลายหมานของมันนะครับ สุดยอดนะครับ ลายนี้หายากนะครับ ถ้านกตัวไหนมีลายแบบนี้สุดยอดทรหดนะครับ คารมคูอ่างนะครับ ตัวนี้ อายุสองปี สุดๆเลยครับ เดี๋ยวปีก ออกมาสุดนี่ก็คง ต่อได้เหมือนเดิมครับ โอ้ย โอ้ย ขานะครับ เอ้ย น่าสงสารขาเขา สุดยอดมากครับ ดูสนับปีกเลยครับ เหมือนเกล็ดลินนี่เลยครับ สุดยอดเลยครับ โอ้ย โคตรโกรธให้แมวสุดๆเลยครับ ผมก็ดันเอาไปฝึกต่อดินกำลังจะ เป็นต่อดินกำลังจะขันอยู่ดีๆนะครับ เผลอแป๊บเดียวนะครับ แมวมาตะพบ สขาฉีกไปเลยครับ หัวนี่ก็โดนไปอีก ดูสิครับ ความทรหดของมัน ดูเอาครับ สุดยอดของทรหดนะครับ กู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  หัวก็ฉีกนะครับ หัวเปิด เจ้าอ่างทรหด ไม่มีอีกแล้วครับแบบนี้ครับ หายาก บวชแต้มด้วยนะครับ ผมว่ามีหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับ ที่ทรหดขนาดนี้ ดูสนับปีกเขานะครับ สุดยอดนะครับ นอนนอนเรียกได้เลยครับ ดูดิครับ ความทรหดมัน ตั้งชื่อให้ใหม่แล้วแต่ก่อนชื่อว่าไอ้อ่างซุปเปอร์เล็กตอนนี้ให้ชื่อว่าไอ้อ่างทรหดนะครับ มันรอดจากปาก แมวมาเลยนะครับ สุดยอดมากนะครับ โอ้ยน่าสงสารมากครับ เอฟ ซี ตูดมันเนี่ยโดนกัดนะฮะ ปีกด้วย ตูดด้วย ขาด้วย หัวด้วยนะครับ โดนตะปบจนหัวเลิกไปเลย หัวฉีกไปเลยนะฮะ สุดยอดเลยความทรหดมัน คลิปนี้ก็เอานกทรหดมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ดูเอาละครับ ความทรหดของเขา ขอให้ เอฟ ซี ดูไว้นะครับ นกทรหดเป็นยังไงนะฮะ เป็นอย่างนี้นะครับ นกทรหด ขานี่ยืนห้อยเลยครับ สุดยอดของความทรหดหนึ่งเดียวในไทยนะครับ สนับปีกก็สุดยอดของความสวยงาม คลิปนี้ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ